ขั้นตอนที่ 2 เลยก็คือเรื่องของศิลปะการจัดวางค่ะ เพราะข้อผิดพลาดที่มากที่สุดเลยก็คือของเยอะจนเกินไป การนำของทุกชิ้นมาวางรวมกันโดยที่ไม่ได้จัดลำดับเนี่ย จะทำให้ชั้นวางดูไม่เป็นระเบียบแล้วก็ขาดจุดสนใจนั่นเองค่ะ เราต้องเริ่มจากการกำหนดชิ้นงานหลักขึ้นมาก่อน ที่ทำหน้าที่เป็นจุดนำสายตา อาจจะเป็นโมเดลกวางที่มีรูปทรงสง่างาม ตะเกียงที่มีรูปทรงคลาสสิก หรือของตกแต่งที่มีชิ้นใหญ่พอสมควร เพื่อทำหน้าที่เป็นจุดดึงสายตานั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะใช้องค์ประกอบเสริมมาวางรวมกันค่ะ โดยใช้เทคนิคทางศิลปะที่เรียกว่ากฎเลขคี่ การจัดวางของตกแต่งเป็นเลขคี่ เช่น 3 หรือว่า 5 ชิ้น จะช่วยสร้างความสมดุลแล้วก็ความ balance ให้ของดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ และกุญแจสำคัญที่จะยกระดับการออกแบบของคุณให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นก็คือการเว้น space หรือพื้นที่ว่างค่ะ การเว้นพื้นที่ว่างของของตกแต่งเนี่ยจะช่วยให้พื้นที่ดูไม่อึดอัดจนเกินไป และยังช่วยเน้นให้ของตกแต่งชิ้นเอกของเราดูโดดเด่นขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายคือการใช้ฟังก์ชัน built-in ที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับบ้านที่มีชั้นวางหนังสืออยู่แล้วเนี่ย เราสามารถนำของตกแต่งมาวางได้ เช่นหนังสือที่มีสีสันสดใส หรือของตกแต่งชิ้นเล็กๆ เพื่อจะเพิ่ม detail ให้กับภายในห้องค่ะ ในส่วนของประตูเราสามารถเพิ่มลูกเล่นได้โดยที่ไม่ต้องเจาะ เช่นพวงมาลัยประดับหรือว่าโบ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้หน้าบ้านยังสมบูรณ์แบบ และยังเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สุดท้ายคือส่วนของ Window Seat หรือที่นั่งริมหน้าต่างค่ะ การเปลี่ยนปลอกหมอนให้เป็นลายสก๊อต หรือเพิ่มผ้าที่มีสีสันสดใส ที่มี texture หนาและนุ่ม จะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้ให้ดูอบอุ่นแล้วก็ดู cozy มากๆเลยค่ะ